สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tadum Channel นะคะ วันนี้มีวิธีการทำซาลาเปานุ่มๆมาฝากกันค่ะ วันนี้จะนำเสนอเป็นลายหมีนะคะ เป็นลายน้องหมี ซึ่งก็จะมีวิธีการทำง่ายมากๆเลยค่ะ มาดูกันเลย ต้นนะคะจะนำนมอุ่นค่ะ เข้าไมโครเวฟ
ประมาณ 45 วินาทีนะคะ ให้เขาแค่อุ่นนะคะ อย่าให้ร้อน จากนั้นก็ใส่น้ำตาลทรายค่ะ 30 กรัม ลงไปคนให้เข้ากันนะคะ จากนั้นก็ใส่ผงยีสต์ลงไปนะคะที่ 1 ช้อนชา คนให้เขาเข้ากันแล้วก็วางทิ้งไว้ประมาณ 5-10 นาทีนะคะ เพื่อให้ยีสต์เขาทำงานค่ะ จากนั้นมาเตรียมในส่วนของแป้งนะคะ เราจะใช้แป้งบัวแดง หรือว่าแป้งสาลีอเนกประสงค์ก็ได้ ที่ 260 กรัมค่ะ จากนั้นใส่ผงฟูนะคะที่ 1 ช้อนชาลงไป แล้วก็มานำมากรอง 1 รอบนะคะ นี่นะคะเราก็ได้แป้งที่เรากรองแล้ว จากนั้นเราก็นำยีสต์นะคะ จะเห็นว่าเขาฟูขึ้นมาเลย แสดงว่ายีสต์ทำงานค่ะ แล้วก็นำมาผสมคลุกให้เข้ากันเลยนะคะ จากนั้นใส่น้ำมันพืชนะคะที่ 2 ช้อนโต๊ะลงไปค่ะ เราก็ทำการนวดต่อเลยค่ะ อีก 5 นาที นี่นะคะ พอนวดไปประมาณ 4 นาทีหรือ 5 นาทีแล้วเนี่ย ตัวแป้งเขาจะเป็นเนื้อเนียน แล้วก็ไม่ติดภาชนะค่ะ ก็เป็นอันใช้ได้ เดี๋ยวเราก็จะพักแป้งทิ้งไว้ที่ 1 ชั่วโมงนะคะ นี่นะคะ พอแป้งครบ 1 ชั่วโมง เขาจะฟูขึ้นมาเท่าตัวเลยค่ะ มาดูกันเลย จากนั้นเราก็กดไล่ลมเขาออกนะคะ
จากนั้นเราจะนำแป้งนะคะมาชั่งที่ก้อนละ 45 กรัมค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้ก้อนเล็กหรือก้อนใหญ่กว่านี้ก็ทำได้เลยนะคะ โดยสูตรนี้จะได้ประมาณ 8-9 ลูกค่ะ จากนั้นก็มาม้วนๆนะคะ ให้เขาเป็นก้อนกลมๆค่ะ แล้วก็นำมาคลึงที่โต๊ะนะคะ ค่ะเราก็จะได้ก้อนกลมๆแบบนี้ จากนั้นก็นำใส่ถาดแล้วก็ปิดด้วยแรปหรือว่าปิดด้วยผ้าขาวบางค่ะ ไม่ให้แป้งเขาแห้ง แล้วก็ทำต่อไปเรื่อยๆจนเสร็จนะคะ จากนั้นเหลือส่วนหนึ่งนะคะ มาผสมกับสีดำเป็นสีผสมอาหารค่ะ เพื่อที่จะไว้ใช้ตกแต่งตัวซาลาเปา จากนั้นเราจะพักแป้งทิ้งไว้นะคะ ที่ประมาณ 10 นาทีค่ะ พอครบเวลา 10 นาทีนะคะ เราก็จะมารีดแป้งค่ะ โดยให้ด้านข้างนะคะ บางกว่าตรงกลางค่ะ ก็พยายามรีดออก แล้วก็ให้ด้านข้างเนี่ยบางกว่า พอเวลาเราหุ้มด้วยไส้แล้วเนี่ย เขาก็จะมิด แล้วก็มีความสวยงามนะคะ นี่นะคะ ให้เขาใหญ่ประมาณนี้ แล้วก็โดยใช้ไส้นะคะ วันนี้ใช้เป็นไส้ถั่วดำค่ะ ซึ่งสูตรแล้วก็วิธีทำไส้เนี่ย เดี๋ยวจะแนบไว้ให้ที่ คำอธิบายด้านล่างนะคะ เราก็ม้วนให้เขาเป็นก้อนประมาณนี้ค่ะ จีบเขาไปเรื่อยๆ ตรงนี้เราจะใช้ความสวยงามที่ด้านบน เพราะฉะนั้นจีบข้างล่างก็คือแค่ให้เขาติดสนิทกันก็พอค่ะ แล้วก็พยายามปั้นๆให้เขามีลักษณะกลมๆหน่อยประมาณนี้นะคะ โดยไส้จะใช้ที่ประมาณ 20 ถึง 23 กรัมค่ะ ก็วางด้วยกระดาษรองซาลาเปานะคะ วันนี้เป็นกระดาษคัพเค้กค่ะ ใช้ได้เหมือนกัน มาเราก็จะมาทำซาลาเปากันนะคะ เป็นรูปหมีก็จะนำเริ่มต้นที่หูหมีก่อนค่ะ ก็จะดึงในส่วนของแป้งซาลาเปานะคะ สีขาวมาทำเป็นก้อนกลมๆค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะแบ่งครึ่งทำเป็น2หูค่ะ โดยในการเชื่อมหูนะคะ เราก็จะใช้เป็นนมสดค่ะ เพื่อเชื่อม หรือว่าถ้าเพื่อนๆไม่มีนมก็ใช้เป็นน้ำเปล่าได้เลยนะคะ ต่อมาจะมาทำเป็นจมูกหมีกันค่ะ ก็จะปั้นเป็นกลมๆแล้วก็ปรับให้เขา เป็นแบนๆนะคะ ในส่วนของหูนะคะ เราก็จะใช้ภูกันหรือว่าตะเกียบค่ะ ทำให้เป็นรู ต่อมาเราจะมาทำในส่วนของขาของน้องหมีนะคะ ก็จะปั้นแป้งนะคะ ให้มีลักษณะเหมือนกรวยค่ะ เพื่อเป็นขาของน้องหมีทั้งสองข้างค่ะ ต่อมาเราจะใช้ในส่วนของสีดำนะคะ ทำเป็นตาค่ะ ก็ปั้นเป็นลูกกลมๆ แล้วก็มาติดไว้ตรงตำแหน่งนี้นะคะ ตรงด้านบนนะคะก็ทำเป็นจมูกค่ะ ก็เป็นก้อนกลมๆเหมือนกัน แล้วก็มาแปะให้เป็นทรงกลมแบนๆค่ะ จากนั้นปั้นในส่วนของดินนะคะ เป็นเส้นยาวๆ แล้วก็มาแปะตรงจมูกค่ะ ถ้าใครต้องการให้ตัวหมีนะคะ หน้าหมีมีแก้มแดงๆ ก็ใช้สีผสมอาหารสีแดงค่ะ มาแปะๆ แล้วก็เกลี่ยๆให้เขาตรงแก้มนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องทำขั้นตอนนี้ได้ค่ะ โดยสีผสมอาหารที่ใช้วันนี้จะเป็นสีเจลนะคะ เพื่อนๆสามารถใช้สีผงหรือว่าสีน้ำก็ได้ค่ะ โดยหลังจากที่เราปั้นเป็นรูปร่างต่างๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดฝาแล้วก็พักทิ้งไว้ที่ครึ่งชั่วโมงก่อนนะคะ จากนั้นค่อยนำมานึ่งค่ะ เวลานึ่งเนี่ยเพื่อทำให้แป้งเขามีความขาว เราจะใส่น้ำส้มสายชูลงไปในน้ำที่เราจะนึ่งนะคะ ประมาณ2ช้อนโต๊ะค่ะ ตรงนี้ก็จะช่วยให้ซาลาเปาของเราเนี่ยออกมาขาวเลยค่ะ จากนั้นก็ทำการนึ่งนะคะ โดยเราจะนึ่งที่เวลาประมาณ 10-12 นาทีค่ะ พอครบเวลาแล้วนะคะ เราจะยังไม่เปิดฝาทันทีค่ะ ก็คือใช้ตะเกียบก็ได้ แง้มเข้าไว้เล็กน้อยประมาณ 5 นาที จากนั้นค่อยเปิดฝาออกมานะคะ หน้าของเขาก็จะตึงไม่เหี่ยวเลยค่ะ ค่ะ ก็จะได้ตัวน้องหมีซาลาเปานะคะ น่ารักน่ารักแล้วค่ะ สามารถให้เป็นของขวัญหรือว่าทำไปขายหรือว่าให้น้องๆเด็กๆทานก็จะชอบมากเลยค่ะ ในส่วนของสูตรของไส้ต่างๆ เดี๋ยวจะไว้ที่ใต้คลิปนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้รบกวนกดติดตาม Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ